สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม PYCSRJ และคุณอยู่ในช่วงจิปาถะจิบไปเรื่อยนะครับผม เป็นช่วงที่เราจะนำเรื่องสารพันในชีวิตมาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งแน่นอนในวันนี้เราก็จะอยู่ในเรื่องราวของมาเฟียนะครับ ยิ่งทำยิ่งสนุกเหมือนกันนะ อันนี้ก็สนุกนะครับเลยเอามาทำต่อนั่นเอง ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอถึงโครงสร้างและตำแหน่งของมาเฟียนะครับ ว่าในหนึ่งองค์กรเนี่ยมีตำแหน่งอะไรบ้างและแต่ละตำแหน่งเนี่ยเขาทำงานอะไรกันบ้างนะครับ เราจะพูดถึงนะครับคือตำแหน่งและหน้าที่นะฮะในองค์กรมาเฟีย ว่าเขามีโครงสร้างและระบบการทำงานเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะขึ้นแผนภาพเล็กๆไว้ให้ดูก่อนนะครับว่าโครงสร้างเขาจะมีประมาณนี้เนาะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย เริ่มจากตำแหน่งสูงสุดขององค์กรเลยนะครับผมนั่นคือบอสนะฮะหรือที่เราพบกันตามหนังมาเฟียนะครับที่เรียกว่าดอนนั่นเองอ่าเป็นผู้บริหารสูงสุดขององค์กรนะครับผมทำหน้าที่ในการตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม หรือว่าจะเป็นการตัดสินความเป็นความตายของสมาชิกในองค์กรได้เลย ตำแหน่งดอนเนี่ยก็ตัวอย่างเช่นดอนวิโตคอเลโอเน่นะครับในภาพยนตร์ระดับรางวัลออสการ์อย่าง The Godfather นั่นเอง ตำแหน่งต่อมานั่นคือ consigliere นะครับผมก็ตำแหน่งนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนที่ปรึกษาขององค์กรมาเฟียเป็นดังกุนซือหรือเป็นมันสมองขององค์กรได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็เป็นเหมือนคนรู้ใจคนใกล้ชิดของดอนนั่นเองนะครับอยู่ใกล้ชิดกัน ทำหน้าที่ในการเป็นตัวแทนขององค์กรในการเจรจากับแก๊งอื่นๆหรือว่าองค์กรต่างๆนะครับ รวมไปถึงประสานงานกับเครือข่ายเพื่อให้เกิดประโยชน์กับองค์กรนั่นเอง เป็นไม่กี่คนนะครับที่สามารถจะโต้แย้งกับดอนได้เพื่อนำเสนอแนวทางหรือวิธีการที่ดีที่สุดเพื่อให้ดอนตัดสินใจในเรื่องต่างๆนั่นเอง consigliere นะครับเป็นบุคคลที่จะห้ามไม่ให้บุคคลอื่นๆเนี่ยแตะต้องเลยครับเป็นบุคคลสำคัญเพราะว่าเป็นเหมือนบุคคลที่กุมความลับทั้งหมดขององค์กรเอาไว้นะครับ แต่ทางแต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเกิดองค์กรเนี่ยถูก consigliere เนี่ยหักหลังนะครับก็เปรียบเสมือนได้ว่าองค์กรนั้นน่ะแทบจะล่มสลายไปเลยก็ว่าได้ตำแหน่งที่สามนะครับนั่นคือ Underboss นั่นเองผู้ที่มีอำนาจลำดับที่สองรองลงมาจากดอนนะครับก็เป็นเหมือนรองบอสในองค์กรนั่นเองนะครับผมส่วนมากตำแหน่งนี้เนี่ยก็จะเป็นสมาชิกในครอบครัวนะครับผมเช่นลูกชายคนในครอบครัวหรือคนสนิทใกล้ชิดคนที่ไว้ใจนะครับ จะได้ได้รับการดูแลและก็ถ่ายทอดสิ่งต่างๆเป็นอย่างดีนั่นเองเพื่อในอนาคตเนี่ยจะมารับตำแหน่งหัวหน้าองค์กรต่อจากดอนนั่นเอง หรือบางครั้งอาจจะในกรณีที่ว่าอ่าดอนอาจจะมีอายุมากขึ้นหรือมีการป่วยหรือเสี่ยงที่จะมีคดีความแล้วเข้าไปติดคุกนั่นเองตำแหน่งต่อมานั่นคือคาโปเรจิเมนะครับผมหรือเรียกสั้นๆว่าคาโปนะครับผมขอเรียกว่าคาโปแล้วกันมันสั้นดีเป็นตำแหน่งนะครับที่เหมือนกับหัวหน้าหน่วยนะครับเป็นหัวหน้ากลุ่มย่อยๆนะครับผมที่จะคอยคุมเหล่าสมาชิกตำแหน่งระดับล่างลงมานะครับผมให้ทำตามคำสั่งของดอนหรือว่าคำสั่งของผู้ที่มี ตำแหน่งสูงกว่านั่นเอง โดยตำแหน่งคาโปเนี่ยจะมีมากมีน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดขององค์กรแล้วก็ขนาดของธุรกิจขององค์กรนะครับ คาโปเนี่ยสามารถจะเก็บเงินนะครับที่เขาหามาได้เนี่ยไว้กับตัวเองส่วนหนึ่งก่อนที่จะส่งมอบเงินนี้ให้กับดอนหรือว่าผู้ที่เก็บรักษาเงินตรงนี้ไว้นะครับตำแหน่งต่อมาเนี่ยจะเป็นตำแหน่งล่างสุดขององค์กรเลยนั่นคือ soldier นะครับผม เป็นเหมือนหน่วยปฏิบัติการที่คอยรับคำสั่งจากตำแหน่งที่สูงกว่านะครับส่วนมากก็จะทำงานเกี่ยวกับอาชญากรรม ให้ให้กับองค์กรนั่นเอง อ่าเหล่า soldier เนี่ยจะยึดถือกฎของ Code of Omerta นะครับเป็นหลักในการทำงานขององค์กรอย่างเคร่งครัดนั่นเองใครที่ยังไม่รู้ว่า Code of Omerta คืออะไรเดี๋ยวผมจะแปะ อ่าผมจะแปะไว้ที่ตัว ไอ ด้านบนนะครับผมสามารถเข้าไปดูได้เลยผมทำเอาไว้แล้วนะฮะ และตำแหน่งต่อมาเนี่ยคือตำแหน่งที่ไม่เกี่ยวกับองค์กรเลยนั่นคือ Associate นะครับพี่อาถูกขอโทษด้วยโอ้โหยังไม่ค่อยแข็งนั่นเองหรือว่าเป็นสมาชิกนะครับทั่วๆไปที่ไม่ได้ทำงานให้กับองค์กรไม่ว่าจะเป็นตำรวจนักการเมืองพ่อค้านักเลงอันธพาลพวกกุยต่างๆนะครับผมและรวมถึงอาชีพอื่นๆด้วยซึ่งพวก Associate เนี่ยจะมีหน้าที่ในการส่งเงินส่วนแบ่งรายได้ให้กับองค์กรนะครับที่มาจากการทำผิดกฎหมายของของเขานั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดเหล่าสมาชิกพวกนี้เนี่ยทำงานดีหรือว่ามีผลงานเข้าตาเนี่ยก็จะสามารถถูกเสนอชื่อให้บรรจุเข้าไปในองค์กรอาชญากรอย่างมาเฟียได้นะครับ ตำแหน่งในองค์กรมาเฟียก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ละตำแหน่งก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปขอบคุณเรื่องราวดีๆจากเว็บไซต์ไทยรัฐทีวีแล้วก็ ผมจะมีโครงสร้างนะครับเป็นโครงสร้างมาเฟียจากเว็บไซต์ FBI จากต่างประเทศเนี่ยแปะไว้ให้ด้วยแล้วกัน ขอบคุณที่แบ่งปันเรื่องราวดีๆไว้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ description ให้หมดเลย วันนี้ก็เรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง PYCSRJ ไว้ด้วยนะครับผมต่อไปเราจะมีเรื่องราวอะไรดีๆเนี่ยเราจะนำมาแชร์กันนะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดจุดไหนสามารถคอมเมนต์บอกต่อไว้ได้อยากจะเพิ่มเติมอยากจะอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้แล้วผมจะกลับมาอ่านแน่นอน สำหรับวันนี้ PYCSRJ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันในวันข้างหน้านะครับสวัสดีครับ